อ่าสวัสดีครับผมทุกท่านด้วยนะครับผมที่ต้อนรับเข้าสู่รายการ Rezonategamer นะผมอยู่ผม
ใจ
สุแลนแดนไข่เจียวนะครับผมโอเค นะครับผมโอเคแล้วก็
ฉัน
วันนี้ครับผมผมจะมาสอนวิธีการอ่า activate key ของ Origin นะครับผมโอเคมาดูเลยนะครับผมเข้ามาผมเพิ่งสมัครเลยเนี่ยเพราะ ไอ ดี ที่แล้วมันผมลืม
ฉันนี่มันเป็น
อ่าอะไรวะ เวลาจะเปลี่ยนชื่อครับผมผมเปลี่ยนไม่ได้ ผมพิมพ์เพราะมันต้องมีคำตอบไงครับผมผมลืมคำตอบเลยสมัครใหม่แม่งเลย นะฮะก็บันฟิวสี่ว่าจะเอามาลงใน อันนี้เลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องนั่นอีกโอเคมาเลยเลยนะผมก่อนอื่นนะครับผม เข้า Origin นะผมแล้วก็ Remain Product โค้นะผมหรือว่าบางคนจะเป็นอะไรอะอะไรสักอย่างเป็นผลิตภัณฑ์นี่แหละผมก็ไม่จำไม่ได้เหมือนกัน นะครับเพราะผมปกติผมก็ใช้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ ทีวีดังหน่อยนะผมก็ต้องขอโทษด้วยนะผม กดเข้ามาเออ อีกนานไหมเนี่ย นานไหมเนี่ย โอ้ โอเคสกายหน่อย
ฉันเสียใจเหลือเกิน
โอเคผม อืมนี่เคลียร์ผม
ฉันจะไม่อยู่กับเธอหลายอย่าง
ไม่ต้องก็ไม่ต้องพยายามไป ใช้นะผมโอเค อันนี้ปุ๊บแล้วก็ เป็นไป next นะผม
ทุกอย่างเพื่อฉัน
โอเค
เธอเขียนจดหมายหาฉัน
ก็ไม่เคยรู้เรื่อง
ปลอบโยนฉัน
อ่าโอเคครับผม
ฉันภูมิใจทุกครั้ง ที่อ่านจดหมาย
ผมเนี่ยนะผมอ่าเดสเปซสามนะผม อืมโอเคครับผมพี่ผมให้มานะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาได้ได้ไงนะโอเค เนี่ยครับผม
ทั้งๆที่น่าจะรู้ว่า กริยาไม่ใช่คนที่ละเอียดอ่อนแบบนั้น
เออโอเค
แต่เป็นรุ้ง
ใครที่สามนะผมไม่ไม่ cast แม่งแล้วนะครับผมผมขี้เกียจ cast มาแล้วนะฮะ cast ทีไรก็หลุดนะครับผมหลุดหลุดหลุดนะครับ เซโลเตอร์นะผมสุกนี้ผม cast แล้วนะครับผมเพราะคุณ เอส ไน นะครับผมเพิ่งเพิ่งเปิดมาเลยนะเขาเพิ่ง ได้มานะครับผม เขาเขาเพิ่งได้มานะโอ้ยเป็น
เธอช่วยเหลือฉันมาตลอด
ยาเป็ดโด เยี่ยมมากโอเคผมมาเกมนี่มาแล้ว
ไม่ ใคร
เอสเปซสามนะครับผม โอเคครับผมก็แค่นี้ก็มาแล้วผมแล้วก็คลิกเข้าไปนะครับผมก็กดดาวน์โหลดนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบแต่ไปเพียงแค่แค่นี้นะผมแล้วก็ เอ่อขอบคุณมากจริงๆนะผมที่ติดตามชมรายการ Rezonategamer ตลอดแล้วก็คอยดูคอยแชร์คอยไม่มีไรนี่หว่าเออโอเค ครับผมก็ขอบคุณมากจริงครับผมสวัสดีครับผม